Talon เปิดตัวผู้เล่นไทยแล้ว แต่ไม่ใช่ 2-3 สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Ball JanTaKong นะครับผมก็ในคลิปนี้นะครับผมเราจะมาอัปเดตนะครับผมการย้ายทีมของ Pro Player Dota 2 กันนะครับผมก็เป็นทีม Talon Esports นะครับผม เมื่อประมาณ 11 นาฬิกานะครับผมของวันนี้ก็คือวันที่ 25 กุมภาพันธ์นะครับผมที่ผ่านมาทางทีม Talon Esports นะครับผมก็ได้เปิดตัวนะครับผมผู้เล่นไทยนะครับผมที่ไปดึงมาจากทีม Motivate Trust นะครับผมนั่นก็คือ Q นั่นเองนะครับผมก็เป็น POS ที่ 4 ของทีม Motivate Trust นะครับผมแต่ทาง Talon ให้การว่าที่เอา Q มาเนี่ยจะได้เล่นในตำแหน่งใหม่ก็คือตำแหน่ง POS 5 นั่นเองนะครับผมแล้วก็มีทิ้งท้ายอีกด้วยนะครับว่าพรุ่งนี้นะครับผมเขาจะเปิดตัว carry คนใหม่ของทีม Talon นะครับผมแต่ตามที่ผมทราบมาเนี่ยยังไงก็ไม่พ้น 2-3 แน่นอนนะครับผมโอเคก็ยังไงก็ฝากติดตามพรุ่งนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมกดไลค์กด Subscribe Channel Ball JanTaKong เจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ